ก็อย่างแรกก็ขอบคุณพี่ท็อปทางเจ้าของโรงเรียนนะฮะที่เชิญผมเข้ามาช่วยร่วมบริหารด้วยกันนะฮะ วันนี้จัดคอนเสิร์ตเราตั้งใจอยากจะให้เด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเกือบ 1,000 ชีวิตทั้งหมดนะฮะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองนะครับ ครั้งนี้จัดเวทีใหญ่กว่าปกตินะฮะก็เพราะว่าผมอยากจะให้เด็ก ได้มีประสบการณ์ ในอนาคตบางคนอาจจะได้มีสิทธิ์ได้ไปทำงานที่เกาหลีนะฮะเป็นติดเป็นแบบเด็ก เป็นวงเกาหลีอะไรก็เป็นไปได้ผมก็เลยอยากจะให้เขาแบบ ได้ทำอะไรใหญ่ๆไว้ก่อนได้ทำอะไร
ให้ความกล้าแสดงออก
ใช่ให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเวทีใหญ่นะในอนาคตเราจะได้เจอแบบนี้นะแล้วเด็กๆก็ทำได้ดีแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้รันทรูเราไม่ได้ซ้อมอะไรเลยคือแบบ เด็กๆทุกคนขึ้นไปไม่มีครั้งที่สองครับแล้วเด็กทุกคนทำได้ดีด้วย
แล้วก็จากที่ออกมาก็คือแต่ละคนก็คือแบบศักยภาพเต็มที่
เต้นฉ่ำ
เก่งมากคือใครที่ชอบเต้นเนี่ยคือรู้แววเลยใครที่ชอบร้องเพลงเนี่ยชัดมากนะครับแล้วเราก็มีจัดไป train ที่ต่างประเทศทุกปีนะฮะปีที่ผ่านมาเราไปที่เกาหลีนะครับแต่ ปีหน้าเนี่ยเรา plan ว่าจะไปจีนกัน นะเราจะไปเอา T-pop เนี่ยไป join กับ C-pop ลองดูครับว่ามันจะเกิด
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
แบบแลกเปลี่ยนอะไรดีขึ้นบ้างครับ
เปิดนี้มันเป็นการสานฝันน้องยังไงบ้าง
คืออย่างผมเนี่ยทำได้ดีที่สุดก็คือผมจะพยายามเอา connection ของผมที่อยู่ที่เมืองจีนหรือว่าอยู่ที่เกาหลีเนี่ยมาให้กับเด็กๆทั้งหมดครับ โรงเรียนของเราก็พยายาม ผลักดันเด็กได้ไปต่างประเทศอย่างวันนี้เราจะมีการประกวด เราจะมีการออดิชั่นตั้งแต่วันก่อนแล้วแล้วก็เราจะเลือกเด็กคนหนึ่งนะได้เข้าไปอยู่ในวงสเปียร์ วงสเปียร์ก็เป็นวงเกาหลี girl group ที่เพิ่งเดบิวต์ไม่นาน แล้วก็มีศักยภาพ
มาก
เก่งมากเต้นเก่งมากแล้วเดี๋ยววันนี้ก็มีโชว์หลังจากผมด้วยนะฮะโชว์ดีมากก็ในวงจะมีคนญี่ปุ่นด้วยและคนเกาหลีด้วยและผมว่าถ้าเพิ่มเด็กไทยเข้าไปอีกสักคนนึงน่าจะสมบูรณ์มากๆ
เก่งมาก
พอเห็นวันนี้เริ่มเห็นแววน้องๆแต่ละคนยังไงบ้างอะคะแบบ มองเห็นบ้างไหมหรือว่า
คืออย่างผมก็จะ
แววอะไรบ้าง
เข้าไปโรงเรียนตลอดแล้วก็เห็นเราจะรู้ว่าเด็กคนไหนมีไฟเด็กคนไหนเขาอยากเป็นอะไรเด็กคนไหนมีความฝันอะไรนะครับเราใส่ใจเด็กทุกคนจริงๆเราจะพอรู้ว่าเด็กคนไหน มีโอกาสเยอะครับ
ภูมิใจกับน้องๆแค่ไหนคะสำหรับวันที่เห็นแต่ละคนเขาแบบโชว์อย่างเงี้ยบางคนก็เต้นฉ่ำเลยร้องฉ่ำเลย
เมื่อวานผมมีมุมแบบ แอบซึ้งนิดนึงเด็กบางคนที่แบบร้องเพลงแล้วก็เต้นดีเหมือนเราเข้ามาคุกคีกับพวกเขา ถึงเวลา ก็แค่3 เดือนเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผม อยู่กับเขาบ่อยด้วยและผมก็ได้ไปร่วมทริปกับเขาที่ต่างประเทศด้วยก็เห็นความตั้งใจแล้วเวลามันเป็นมุมที่เห็นเขาอยู่บนเวที ทางสายตาเขาท่าทางทุกอย่างคือเขาตั้งใจมากมันเหมือนย้อนไปเห็นผมเมื่อ เมื่อ15 ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนย้อนไปตอนที่ผมเพิ่งเข้ามาประกวด KPN ใหม่ๆมาจากต่างจังหวัดมาจากเป็นเด็กใต้คนหนึ่งที่ ไม่ค่อยเรียนอะไรแต่ว่ามีความฝันอยากทำอ่ะ และตอนนี้ผมได้เข้ามาทำ SCA ผมจะมีไฟมากเพราะว่าผมจะทำให้ T-POP ในไทยของเราเนี่ย ได้ไกลไกลกว่าตอนนี้ครับผมเชื่อว่า ผมก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะทำได้
แล้วในวันนี้ในฐานะที่เป็นแบบ CEO ถูกไหมคะแล้วเข้ามาปุ๊บก็คือจับงานใหญ่เลย
ครับ
18 ปีอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกแบบมีแบบพลังยังไงบ้างคะ
เรานี่คือผมต้องโทรหาเพื่อนก่อนเลยเพื่อนที่จัดคอนเสิร์ตนะผมต้องโทรหาเพื่อนที่จัดคอนเสิร์ตว่าเฮ้ยผมจะจัดคอนเสิร์ต2วันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสตรงนี้และเมื่อวานก็เป็นวันแรกที่ ผ่านไปด้วยค่อนข้างดีนะแต่ก็มี detail บางอย่างที่เราผิดพลาดกันไปนะครับก็มีการล่าช้าด้วยต้องขออภัยทางผู้ปกครองด้วยนะฮะแต่วันนี้ทุกอย่างราบรื่นมากแล้วก็กำหนดของเรามันเร็วกว่าปกติด้วยก็รู้สึกดีมากและก็สัญญากับผู้ปกครองทุกท่านนะฮะที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวของ SCA นะเราสัญญาว่าทุกปีต่อไปเนี่ยเราจะทำให้ดีที่สุดและเราจะทำให้ฮอเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
ก่อนหน้านี้จะเห็นบทบาทศิลปินเนาะวันนี้เป็น
ครับ
CEO มีความแตกต่างยังไงบ้างคะพี่
จริงๆเราเล่นละครเป็น CEO มาเยอะเหมือนกัน <laughs> จริงเราก็เหมือนสวมบทบาทอีกบทบาทหนึ่งจากที่ ผมเล่นเป็นบท CEO มาประมาณมี5เรื่องละจริงๆผมก็รู้สึกว่าผมได้เรียนรู้นะว่าโอเค เพราะงั้นเป็น CEO แบบน้ำหอมเจ้าของน้ำหอม CEO เจ้าของนู้นเจ้าของนี้แต่วันนี้เราก็เป็นเจ้าของเองเป็นเจ้าของโรงเรียนด้วยเจ้าของโรงเรียนดนตรี ก็เป็นอะไรที่
ท้าทาย
ไม่คาดคิดเนาะไม่เคยคิด เคยคิดแต่ว่าอยากจะเปิดโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยคิดว่าในอนาคตเรากำลังจะเปิดอีก2สาขานะครับที่ Central World ด้วยแล้วก็ อาจจะอีกสาขาหนึ่งอาจจะอยู่ทาง ฝั่งแจ้งวัฒนะฝั่งโน้นนะก็ เป้าของเราเนี่ยเราจะทำให้มี สัก10สาขาก่อนนะครับนี่คือเป้าหมายของเราและผมเชื่อว่าทีมงานของ SCA เนี่ย professional มากก็อย่างแรกก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ มันไว้วางใจทาง SCA นะครับตั้งแต่เข้ามาก็มีนักเรียนเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับก็เราก็จะทำดี ต่อไปและตั้งใจต่อนะฮะและใส่ใจกับเด็กทุกๆคนนะครับ
นอกจากตัวเราเองจะเป็น CEO เป็นศิลปินแล้ว ตอนนี้แบบครอบครัวของเราน้องเปาเปาเองก็เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็มีโชว์
น้องเป่าเป่านี่ เมื่อวานนี้คือซึ้งพ่อเป่าเลย
มันยังไงยังไง
บอกคุยกับแม่แล้วคุยกับกิ๊บว่า เราต้องไม่ซึ้งนะแบบแขกเยอะเราก็ นิ่งๆไว้เลย โหพอเห็นปุ๊บนี่คือ นึกถึงตอนนี้เขายังไม่ค่อยมีผมมาพี่ ตอนนี้คือต้องนัดช่างหน้าผมมาแต่งหน้าทำผมมีต่อขนตาล่าสุดคือต่อเล็บแล้ว
ก็คือกำลังโตแล้วแบบ
โทรมาขอว่าป้าหนูขอต่อเล็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สตันไปประมาณ3 วิเฮ้ย 8
อนุมัติไหมคะ
อนุมัติไหมคะคุณพ่อ
ขวบ ต่อเล็บแล้วโอ้เขามีคอนเสิร์ตนะก็ได้อะ
แล้วโตเป็นสาวแล้วนะ
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย เขาก็โตเร็วนะแล้วก็ปีหน้าปอเป้บอกว่าอยากจะโชว์ด้วย แล้วเดี๋ยวลองดูฮะว่าเขาจะกล้าขึ้นไปบนเวทีโชว์หรือเปล่า
ก็คือจะเดินรอยตามพี่เลยต่อไปก็คืออาจจะเป็นแบบเป็นคู่หรือเปล่าของคุณปอเป้ไปเริ่มคู่เลยนะคะ
วันนี้เรามีโชว์คู่ด้วยนะ วันนี้คือกับเปาเปาเนี่ยมีโชว์พิเศษด้วย นะก็เป็นความฝันของผมเนาะผมฝันว่าผมอยากสักวันหนึ่งได้ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดกับลูกของเราก็วันนี้โชคดีเขาชอบเต้นชอบร้อง ก็เดี๋ยวก็จะเห็นว่าเขาจะอยู่ข้างหน้าผมแล้วก็เราจะเต้นด้วยกันก็
เป็นครอบครัวศิลปิน
เป็นครั้งแรกนะฮะก็ หวังว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับ แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งก็นอกจากเป็น co-CEO ของโรงเรียน SCA แล้วก็ผมกำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่ในไทยด้วยนะครับก็ เชื่อว่าอีกไม่นาน ผมสามารถที่จะบอกทุกคนได้นะฮะแล้วก็อาจจะมีบทบาทในด้านร้องเพลงมากขึ้นนะครับ
spoil สักนิดนึงได้ไหมคะเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เกี่ยวกับร้องเพลงครับ
เกี่ยวกับร้องเพลง
เกี่ยวกับเพลงครับเกี่ยวกับค่ายเพลงครับ ครับแล้วก็
เป็นนี่เอนเทนเมนต์เหรอคะ
ฮะ ก็เดี๋ยวนอกจากไปถ่ายละครที่เมืองจีนแล้วเดี๋ยวผมจะ มีเพลงในประเทศไทย เพิ่มขึ้นด้วยนะและก็จะไปทาง C-pop ด้วย ครับก็ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ก็ถือว่าครอบครัวชีเป็นครอบครัวบันเทิง
ครอบครัวชีเป็นครอบครัวบันเทิงครับก็เอาที่ถนัดเอาทางที่ถนัดครับ ครับ
เออจริง
นอกจากจะแบบว่าบทบาทCEO อะไรศิลปินแล้วแต่ล่าสุดค่ะขอก็สิบนิดนึง
สามีที่น่ารัก
ยังไงฮะ
วันเกิดคุณกุ๊กกิ๊บที่ผ่านมา
วันเกิดเหมือนภรรยาคนสวย ฉ่ำเลยหลายๆคนแซว
หวานฉ่ำเหรอฮะ
ไอจีนี่ฉ่ำเลยนะ
มีแต่ทำบุญนะครับ
ไม่นะเบบีนะ
คืออ๋อ
9 ปีอวยพรผ่านไอจี
นานๆนานๆจะเขียนถึง กิฟต์อะไรอย่างเงี้ยคือ ปีนี้ผมกลับมาจากจีน มาปีหนึ่งละ ก็ คือบางทีเราก็ยังคิดถึงตลอดช่วงเวลาที่1 ปีที่เราแบบอยู่เมืองจีนตลอดคือผมว่ามันไม่ง่ายเนาะที่จะ เลี้ยงดูเด็ก2 คนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะ appreciate เขาตลอดแบบขอบคุณเขาตลอดก็ นี่มันเข้าปีที่9แล้ว
ใช่
แป๊บๆก็รู้สึกว่าโชคดีโชคดีที่มีเขา และเขาก็เป็น อีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ผมได้ ค่อยๆประสบความสำเร็จขึ้นครับ ก็อยากให้เขาอยู่กับผมไปตลอดชีวิตก็เลย เขียนถึงเขาดีๆ
เขามีแบบตอบกลับมายังไงบ้างไหมแบบมี
มี reaction
มีแบบไฟยิ่งอะไรบ้างไหม
เขาก็ปกติมึงก็เขียนเขามึงก็ไม่ค่อยมีแคปชั่นวันนี้มึงก็มีแคปชั่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือปกติผมไม่ค่อยเขียนอะไรเยอะเป็นคนไม่ค่อยเขียนอะไรก็แต่ถ้าเขียนถึงเขาผมจะมีอะไรเยอะครับ
เราโรแมนติกมาเลย
ครับรักเขา
มีของขวัญพิเศษให้กันไหมคะ
ของขวัญพิเศษเนี่ยถามเขาเขาอยากได้อะไรเขาไม่ ยังไม่รู้ว่าอยากได้อะไรเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทบไว้ปีหน้าก็ได้เลย พี่บอกได้เดี๋ยวป้าทบไว้ปีหน้าเอาใหญ่ๆเลย
เออหรือว่าจะเป็น
เดี๋ยวถามเขาก่อนดีกว่า
มีแฟนไหมมีแฟนไหมคนที่สาม
<laughs> ยังไม่รู้อ่ะยังไม่รู้ครับ
ให้มันเป็นตามธรรมชาติ
เดี๋ยวลองดูครับ มันไม่ง่ายเนาะเลี้ยงลูกสมัยเนี้ย ไม่ง่ายนะครับจะเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพผมตอนนี้คือมีเปากับเป้นี่คือผมว่ามันค่อนข้างสมบูรณ์แต่ถ้าสมมติว่า มี plan นะเดี๋ยวจะมาบอก
ได้ค่ะ สุดค่ะ
นั่นน่ะสิตอนนี้คือไม่ค่อยมีปากมีเสียงแล้วอยากจะ ปั้นอีกสักคนหนึ่งหาพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่รอก่อนครับทำงานให้ดีก่อนครับ
ไอ้คนบอกว่าแบบพี่บี้เป็นแบบเหมือนสามีแห่งชาติเลยเอาใจภรรยาดีเอาใจลูกเก่งดูแลดีอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ใครๆก็อยากจะเป็นแบบเป็นสามี
อยากมีแบบพี่บี้อย่างเงี้ย
เหรอ มันอาจจะแบบหน้ากล้องไงดูดี ข้างหลังผมก็มีข้อเสียเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไม่มีอะไรครับก็ตั้งใจทำงานรักครอบครัวแค่นั้นไม่มีอะไรมาก
โอเคครับสุดท้ายอยากให้ฝากผลงานหรืออะไรก็ตามที่จะเห็นเร็วๆนี้หน่อย
ครับยังไงผมวันนี้อาจจะฝากโรงเรียน SCA นะครับ ก็เป็นโรงเรียนสถาบันนะสอนทั้งดนตรีแล้วก็เต้นด้วยทุกๆอย่างนะฮะ สำหรับเด็กที่มีความฝันนะฮะ อยากจะให้เข้ามาเรียนโรงเรียนของเรานะฮะโรงเรียน SCA เนี้ยชื่อว่า Superstar นะครับก็อย่างที่ชื่อของเรานะเราจะปั้นเด็กทุกคนให้เป็น Superstar เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดทำให้เด็กได้ทำตามความฝันของตัวเองนะครับไม่ว่าน้องอยากจะทำอะไรเราจะผลักดันให้ดีที่สุดนะฮะนึกถึงดนตรีนึกถึงการเต้นนะฮะให้นึกถึง SCA นะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต